ของผู้ตัดสินนาที ครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ทหารอากาศ FC ครับพบกับสระบุรียูไนเต็ดยังติดบล็อกครับแล้วเบิ้ลทีเดียวออกมา ถึงด้วยครับณัฐพัฒน์เปิดเข้ามาแล้วครับ เล่นสั้นครับปิยพัฒน์สุขใสคืนมาแล้วเปิดยัดมาที่เสาแรกตรงนี้โอ้โห ล้นมาถึงอากาดอมแต่แย่ขาไม่ถึงตัวแกเล็กครับ ปกตินี่2 ทุ่มยังไม่นอนนะครับ ครับวิชาชาญเปิดมาแล้วได้จบตรงนี้โอ้โหต้องเช็คระยะครับทศพลวางเท้ายิงดีเหลือเกินแล้วพีพัฒน์นาคเพชรเล่นของทหารอากาศ ทยสิทธิ์เปิดมาไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ เก็บได้ครับแล้วพีพัฒน์นาคเพชร ทยสิทธิ์แมนจิต เปิดคอสเขามาได้สะบัดตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับธนกิจหานสันเทียครับ โอ้โหในช่วงทดเวลาครับ สะบัดที่เสาแรกเข้าไปครับทางธนกิจหานสันเทียครับผู้อย่างที่เรียนไปเลยครับว่าแท็กติกมันต่างกันเยอะนะครับในช่วงครึ่งหลัง แล้ววางเข้ามาก็เข้ามือครับวิชานนท์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่า จบครึ่งแรกเลยครับที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีครับสุดท้ายเข้าทางก็หลุดเท้ามาอีกแล้วจะแย่งมาตรงนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นที่บอลไม่ฟาวเข้าทางปิยพัฒน์แล้วเปลี่ยนแกนมาอาครับพื้นที่ว่าง ลากจี้มาเรื่อยๆของวิชาชาญยังดักได้อีกทีหนึ่งเสาไกลตรงนี้ก็โดดไม่ดีครับปิยพัฒน์สุขใส โห แต่จังหวะ หลุดมาของวิชาชาญเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่า ทำได้ดีแล้วนะครับแต่จังหวะสุดท้ายที่ได้จบเนี่ย โดนไม่ดีครับปิยพัฒน์แล้วตัดมาตรงนี้อติกันก็ 1-1 ครับโอ้โห เอาครับ ไม่ใช่งานง่ายซะแล้วครับของทางด้านทหารอากาศ FC ครับ โอ้โลกมาเป็น super sub ตีเสมอครับอติการพันประทัดครับโอ้โหเอาครับ 1-1 ครับ แล้วเล่นดีลูกนี้ยากไปหน่อยครับจะให้ทางด้านรพีพัฒน์นาคเพชรครับอากาดอม แล้วเก็บได้ครับแดเนียลแตะลอดขามาดื้อดื้อเลยโอ้โหไม่ได้แล้วอติการโจโจข้ามขาดีครับโอ้โห ไม่ได้ลูกแสกของสระบุรียูไนเต็ด หรือว่าจะต้องไปวัดกันนัดสุดท้ายครับ น่าสนใจครับในโซนภาคกลางของเรา แชมป์เนี่ยอาจจะไม่ไปไหนแล้วแหละครับ แต่ตกชั้นเนี่ยยังไม่รู้แล้วมาเลยอติกันจิ้มมาให้แล้วนี่ลูกนี้พดุงเกียรติครับเอาครับสระบุรีแซง 2-1 ครับโอ้โห ครับอุแต่ทาง ทหารอากาศเนี่ย เปลี่ยน2ผู้เล่นที่ลงไปคือ2ผู้เล่นตัวหลักเลยนะครับน่าจะเอาลงไปเพื่อจะ กระตุ้นในเรื่องเกมรุกแล้วครับแสงทองวิเชียรครับเปิดกลับมาให้อากาศดอมฉลับชนเสาไม่ได้ลูกตีเสมอครับโอ้โห ย้อนมาครับณัฐพัฒน์ให้แสงทอง แสงทองลากมาเรื่อยๆข้างใน ปิยพัฒน์ได้เลงไหลสั้นๆมาแล้วจบลูกนี้ก็โอ้โห 2-2 ครับเอมานูเอลควาเม่อากาดอมครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยครับ โอ้ ให้นำได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ อากาดอมบอกว่ามานี่บ้านฉันทูป่าเตมีครับ เปิดยัดเข้ามา รับจังหวะแรกทศพลไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่มีใครตามซ้ำได้ครับ พยสิทธิ์ เปิดมาที่เสาไกลได้โป่งลูกนี้ก็โอ้โหแซงครับเอาครับนำอีกรอบนึงครับสถานการณ์ โอ้แล้วเป็นทางด้านสิทธิรักษ์เกิดขุมทองครับ ลงมาเป็น super sub ครับ3-2ครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับสถานการณ์ FC เพื่ออะไรครับที่มุม เปิดโค้งๆเข้ามาได้สะบัดด้วยโอ้โหแดเนียลครับเป็นไป ที่บอลครับ ต้องชกทิ้งครับลูกเปิดของทางด้านสิทธิรักษ์ ทูปาเตมี ยังเดาไม่ออกว่าจะจบที่รูปแบบไหนครับคู่นี้และพดุงเกียรติลุยต่อครับดวลกับทางด้านสนธยาแล้วได้จบก็ไม่เข้ากรอบครับบาดโอ้โหยังกดไม่ลงครับลูกนี้ ในปีนี้ด้วย3คะแนน หรือเปล่าครับทอ อากาดอมได้เลงแล้วเปิดเข้ามาโอ้โห สมกับเป็นทหารอากาศจริงๆครับสิทธิรักษ์ครับ โอ้ยิงลูกนี้เนี่ย บินสูงครับ หนุนมาต่อไกรวิทย์ผู้ตัดสินอยากให้โอกาส เลยมาเกือบนาทีแล้วครับแล้วตวัดต่อมาอากาดอมไม่เป็นไรครับ อูแต่ภาพช้าชัดเจนว่าในแดนเลยครับธีรพัฒน์ขวัญรอดครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินพลาดครับแล้วปล่อยออกหลังไปครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูป่าเตบีครับ ผู้ผัดกันนำผัดกันตามครับสุดท้ายเป็น3แต้มของเจ้าบ้าน